สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสี่ประตูขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยค่ะ Suzuki ciaz เครื่องยนต์ พันสอง เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านิ่มมากๆเลยนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพป้ายแดงนะคะ สภาพสวยขับดีแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยน่าใช้มาก รถสีดำติดฟิล์มสีดำนี่มันสวยมากๆเลยนะคะ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ก็ได้ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีเครื่องเงียบแอร์เย็นค่ะ Suzuki ciaz เครื่องยนต์ พันสอง เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ